ในโอกาสนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตภาวนาร่วมกัน อธิษฐานให้ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ สถิตในสวงสวรรค์ และอภิบาลคุ้มครองประเทศไทย และพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ให้มีความสงบร่มเย็นและสันติสุข ดุจดังที่ประเทศไทยมีมาโดยตลอดภายใต้ร่มพระบารมี ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายสักการะ ขอองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสู่สวรรคาลัย และขอรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการยืนถวายอาลัยเป็นเวลาสามนาที กลุ่มอีซูซุแต่เรา มีความจงรักภักดีนะครับแล้วก็รู้สึก เสียใจนะครับโทมนัสที่ พระองค์ได้จากไปนะครับพระองค์ดูแลเรามาเป็นเวลา เจ็ดสิบปีนะครับเป็นเจ็ดสิบปีที่พระองค์ทำงานนะครับโดยไม่หยุดหย่อนนะครับดูแลพวกเรา ตอนนี้ผมเองก็เชื่อว่าพระองค์ยังดูแลเราอยู่นะครับแต่ว่าดูแลพวกเราอยู่บนสวงสวรรค์ ก็เป็นหน้าที่ของเราต่อไปนะครับที่จะช่วยทำให้ประเทศไทยของเราสังคมของไทยของเรานั้น เดินหน้าต่อไปนะครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมี ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดิน
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและทีมงานรายการ UNT บอกต่อ